พลังแสงทะลุมิติ โอ้โห นี่มันนอกโลก
พบกับการผจญภัยครั้งสำคัญของ DLTV และผองเพื่อน ที่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
พลังแห่งความคิด
ทั้งน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก สึนามิ พายุ ไฟป่า ภัยแล้ง ฝุ่น PM 2.5 แผ่นดินถล่ม แผ่นดินไหว และอื่นๆอีกมากมาย มาเรียนรู้ทำความรู้จักภัยพิบัติทางธรรมชาติประเภทต่างๆ และวิธีเอาตัวรอด ทั้งก่อนเกิดเหตุ ระหว่างเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุไปพร้อมๆกับ DLTV และผองเพื่อน ได้ทางช่อง DLTV หรือเว็บไซต์ www.dltv.ac.th นอกจากนี้ยังมีเนื้อหาแบบ e-book ด้วยนะ เข้าไปดู เข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลย